เราจะนำกะทินะคะมาเคี่ยวให้เข้ากันกับพริกแกงนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนเข้ากันได้ดีและหอม เมื่อหอมแล้วนะคะ ก็นำไก่ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปนะคะ เข้าไป ให้เนื้อไก่กับพริกแกงนะคะ เข้ากัน อย่ากวนมากนะคะ กวนนิดเดียวแค่ให้เนื้อไก่เข้ากันเฉยๆ ไม่งั้นไก่จะคาว เติมหางกะทิกับกะทิลงไปนะคะ กับหัวกะทิเพื่อความกลมกล่อม
ดูที่เลือดใกล้ๆดิ
ต่อไปนะคะ เราจะใส่ไก่
มึงไม่เห็นหน้าตะมะเลืองเลยเหรอ
เลือดไก่นะคะ เรานำเลือดไก่ไปต้มก่อนนะคะ ก่อนนำมาใส่ กวนสักนิดนึง ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลา แต่งเติมด้วยมะเขือค่ะ แล้วเสร็จสิ้นนะคะก็ใส่ใบโหระพาค่ะ กับใบมะกรูด ปิดแก๊สก่อนนะคะ คนให้เข้ากันสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเราใส่ไปขนาดต้มนะคะ ใบโหระพาอาจจะเหี่ยวได้นะคะ แต่ถ้าเราใส่ประมาณนี้นะคะ สีจะออกมาพอดีเลยค่ะ ใบมะกรูดจะหอม
น้ำต้มเสร็จแล้ว
เสร็จสิ้นแล้วค่ะ แกงเขียวหวานไก่ของเรา สำหรับกินกับขนมจีนหรือข้าวก็ได้ค่ะ ขนมจีนและผักนะคะ ที่เราเตรียมเอามากินกัน